Super god gene ตอนที่ 3150 ชินไปฝึกกระบวนดาบ หานเซินนายมีลูกสาวโตขนาดนี้เลยเหรอ ชินไปมองไปที่เป่าเอ๋อด้วยสีหน้าตกใจ แต่ตอนนี้ชินไปไม่มีอารมณ์จะคิดเรื่องนั้น เขารีบถามว่าหานเซินนายมีวิธีไหม บอกฉันมาเร็วเข้า หานเซินยิ้มพลางตอบว่าวิธีของฉันเรียบง่ายมาก ลูกสาวของฉันเคยเรียนกระบวนดาบจากฉันมาแล้ว แค่ให้เธอมาซ้อมดาบกับนายก็พอ ชินไปเบิกตากว้าง เขาพูดว่าหานเซินนายล้อเล่นแน่ๆ ลูกสาวนายตัวแค่นี้จะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับดาบ ถึงจะรู้ก็คงสู้บอดี้การ์ดของฉันไม่ได้ ถ้าฉันอยากให้ใครช่วยซ้อมดาบด้วย ฉันก็ขอให้ใครรอบตัวก็ได้ ไม่เห็นต้องมาซ้อมกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้ หานเซินยิ้มอย่างมีเลสไน อย่าเพิ่งรีบสรุปไปเจ้าชาย กระบวนดาบของลูกสาวฉันก็ธรรมดานั่นแหละ แต่เธอมีสิ่งที่พิเศษมาก เวลามีคนมาซ้อมกับเธอ คนคนนั้นจะพัฒนาฝีมือกระบวนดาบได้รวดเร็วมาก ชินไปไม่เชื่อเขามองไปที่เป่าเอ๋อแล้วถามจริงเหรอ หานเซินพูดอย่างจริงจังว่า นายดีกับฉัน ฉันจะโกหกนายทำไม ลูกสาวของฉันมีพรสวรรค์จริงๆ ที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่การฝึกนะ แค่อยู่ใกล้ๆเธอสักพักฝีมือดาบของนายก็จะพัฒนาอย่างมาก นายจะใช้แค่กระบวนดาบท่าดาบคลื่นน้ำได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็เริ่มเลย ชินไปยังมีความสงสัยอยู่บ้างแต่ก็ยอมรับ หานเซินส่ายหัว เจ้าชายที่นี่คือพระราชวัง ถ้าพวกนายเล่นกันที่นี่มันจะไม่เหมาะสม ใช่ใช่ใช่ ชินไปพยักหน้าอย่างแรง เราให้อาจารย์เจี้ยเห็นไม่ได้ ไปที่บ้านนายเถอะ ดีเลย ฉันอยู่ที่ปราสาทเฟิง นายไปกับฉันนะ หานเซินยิ้มแล้วพาเขาออกจากพระราชวัง มุ่งหน้าไปยังปราสาทเฟิง หานเซินกับคนอื่นๆยังคงพักอยู่ที่ปราสาทเฟิง เหตุผลหลักคือหานเซินอยากเจอเฟิงอินอินบ่อยๆ ไม่อย่างนั้นเขาคงย้ายออกไปแล้ว ว่าแต่นะ ฉันไม่ได้ดูคอนเสิร์ตมานานแล้ว ชินไปพูดพลางพยักหน้า ฉันจะให้ฝงเฟยเฟยร้องเพลงให้พวกเราบ้างดีกว่า แต่เมื่อไปถึงที่ปราสาทฝงเฟยเฟยไม่อยู่ ฝงอินอินบอกว่าเธอออกไปแสดง และจะกลับมาในอีกสักพักหนึ่ง ไม่อยู่ก็ดี ชินไปรู้สึกผิดหวัง ส่วนหานเซินกลับดีใจ ทางนี้เลย หานเซินพูดพลางพาไปยังสวน สวนแห่งนี้ดูเหมือนสวนธรรมดา แต่แท้จริงแล้วมันคือจุดที่ดีที่สุดในปราสาทเฟิง ฝงเฟยเฟยให้คนออกไปให้หานเซินโดยเฉพาะ หานเซินชอบที่นี่มาก การออกแบบยอดเยี่ยม เจ้าชายอยู่ตรงนี้กับเป่าเอ๋อนะ ฉันมีธุระ ต้องขอตัวสักครู่ ไปกันเถอะ ฉันจะดูแลเป่าเอ๋อเอง เราจะไม่เป็นไร หานเซินไม่พูดอะไรต่อ เขายิ้มแล้วกลับขึ้นห้อง แม้หานเซินจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านดาบโดยตรง แต่ระดับกระบวนดาบของเขาก็อยู่ในระดับสูง เทียบกับนักดาบระดับเทพแล้ว เขาอาจจะยังไม่ถึงขั้นสุด แต่ก็ไม่ห่างจากคนอย่างราชันหกวิถีมากนัก การสอนกระบวนดาบคลื่นน้ำให้ชินไปจึงไม่ใช่เรื่องยาก แต่หานเซินรู้จักนิสัยของชินไป๋ดี เขาเป็นคนขี้เล่นเอาแต่ใจ เป็นลูกคนรวยที่เอาแต่ซน ถ้าเกิดมาในครอบครัวธรรมดา เขาคงมีชีวิตที่มีความสุขกว่านี้ แต่นั่นแหละคือชะตากรรม คนเราเลือกเกิดไม่ได้ หากเขาสอนอย่างจริงจัง เด็กอย่างชินไป๋คงเบื่อหน่ายในไม่ช้า ถ้าไม่ซ้อมหานเซินก็บังคับไม่ได้ ทุกอย่างจะจบลงแบบเสียเปล่า ทางที่ดีที่สุดคือปล่อยให้เป่าเอ๋อจัดการเด็กมีปัญหาแบบนี้เอง ในสวนชินไป๋กับเป่าเอ๋อพูดคุยอย่างร่าเริง หานเซินคิดในใจว่านายเป็นคนขอเองนะ เขาปิดประตูแล้วเรียกมงกุฎสกายคิงขึ้นมา เขาลองใช้พลังมันเพื่อกลับไปยังวิหารเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เขาเคยใช้มันในจักรวาลจีโน่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้ที่นี่ได้หรือเปล่า โชคดีที่ยังใช้ได้ หลังจากที่พระเจ้ายกเลิกข้อจำกัดของจักรวาลแห่งอาณาจักร มงกุฎสกายคิงก็สามารถใช้งานได้อีกครั้ง หานเซินหวังว่าพระเจ้าจะยกเลิกข้อจำกัดอาวุธเทพอื่นๆของเขาด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเขาอีกเลย หานเซินยืนอยู่บนแท่นบูชา รู้สึกว่าพลังของมงกุฎสกายคิงที่เชื่อมโยงกับวิหารพระเจ้า วิหารนั้นราวกับต้นไม้ที่มีรากลึกมาก และเพียงสัมผัสรากนั้น หานเซินก็สัมผัสได้ถึงแม่น้ำแห่งความมั่งคั่งที่อยู่ห่างออกไปหลายแสนไมล์ แต่ถ้าแม่น้ำไหลใต้ดิน พลังรับรู้ของมงกุฎสกายคิงก็ใช้ไม่ได้ มีบางสิ่งขัดขวางเอาไว้ ใต้แม่น้ำนั่นมันอะไร หานเซินอยากรู้มาก ถ้ามันยาวเกินหมื่นไมล์ ไม่มีพิกัดแน่ชัดจึงหาได้ยาก ขณะคิดเขารู้สึกถึงบางสิ่ง ภาพหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว ผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กไปยังพื้นที่ของวิหารเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง คนกลุ่มหนึ่งกำลังไล่ตามเธอมา ผู้ชายตะโกนว่าผู้หญิงหยุดวิ่ง เด็กคนนั้นจะเป็นลางร้าย เขาจะทำร้ายเธอกับพี่ใหญ่ หญิงคนนั้นไม่ตอบ เธอวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต จากสีหน้าของเธอ หานเซินรู้ว่าเธอกำลังจะตาย เธอใช้พลังเฮือกสุดท้ายเพื่อปกป้องลูก เมื่อถึงขอบแม่น้ำคนที่ไล่ตามก็ตามเธอทัน คุณหญิง ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้เพื่อปกป้องคนที่เป็นลางร้าย ดูสิ คุณกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไง นี่คุณต้องการจริงๆเหรอ คนหนึ่งพูดด้วยเสียงเศร้า ได้โปรดฉันขอร้อง ปล่อยพวกเราสองแม่ลูกไปเถอะ ผู้หญิงคนนั้นคุกเข่าก้มกราบ คุณหญิง พวกเราไม่ได้อยากฆ่าคุณหรอกนะ แต่เด็กคนนั้นทำร้ายพี่ใหญ่ ถ้าเขาไม่ตาย พี่ใหญ่จะไม่หายดี คุณเป็นภรรยาเขา คุณก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรใช่ไหม ชายคนนั้นส่งสัญญาณให้คนอื่นล้อมรอบเธอไว้ เขาเป็นลูกชายของพวกเราเอง คุณคิดว่าเขาจะโหดร้ายขนาดนั้นจริงๆหรอ ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้และกอดเด็กแน่น หานเซินรู้สึกว่าฉากนี้แปลกประหลาดมาก เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ในแบบนี้ได้ยังไง ทั้งดาวดวงนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของสกายคิง หรือว่าเธอจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเขา หัวใจของหานเซินเต้นแรง เขามองเด็กในอ้อมแขนของเธอ เด็กคนนั้นอายุราว2 ถึง 3 ขวบ มันลืมตาแต่ไม่ร้อง ไม่กรีดร้อง ไม่ใช่แค่นั้น ใบหน้าของเด็กน่ารักสดใส แต่ศีรษะของมันล้าน และมีปุ่มเนื้อเก้าปุ่มคล้ายพระพุทธรูป หานเซินรู้สึกว่าหน้าตาของเด็กคนนี้คุ้นมาก เขาคิดอยู่นานจนตกใจ ไม่นะ เด็กคนนี้ หรือว่าเขาคือ เบอร์นิ่งแรงอัลฟาที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ผู้นำของเผ่าพันธุ์บูด้า ผู้นำของเผ่าพันธุ์บูด้ากลับชาติมาเกิดใหม่ สำหรับ Super God gene ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ติดตามตอนหน้าได้